หุ้ยป๊าป๊าตัวใหญ่ป๊าป๊า เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลป๊าป๊าได้ยินหนูไหม
ได้ยินค่ะ
เนาะ ตะกี้หนู
เราเป็นหนอนที่เหมือนงู งู
<laughs>
ได้เพื่อนเรากินนายก็ได้
หนูว่าไม่น่าจะกินได้อะ
เอาอันนี้มากินหน่อย เอาทำไมกด spacebar ไม่ได้แล้วอ่ะ พุ่งไม่ได้แล้วอ่ะ
หรือว่าตัวมันเล็กเกินเหรอ หุ้ย ตัวใหญ่อยู่
เฮ้ยแม่งหนีตามมา ตามมา
เฮ้ย
กินปุ๊บยาวเลยว่ะไอ้นั่นอ่ะ
เฮ้ยแปลว่าต้องกินแบบไอ้เร็วๆนั้นให้ทันนะสิโห
อ่า ยาวเร็วเลยอ๋อ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
อ๋อดีมากดีมาก
อันนี้เพิ่งรู้
โตไว
เฮ้ยต้องมีใครตายแถวนี้เฮ้ยระวังตัวเล็ก <laughs> ตัวใหญ่ไม่ใช่น้อย
ๆนั่นแน่
ป๊าป๊าอุ้ยมันขัง
แน่ไม่ตอนนี้
ป๊าป๊าเห็นเปล่ามันขังเพื่อนอยู่ด้านใน
เอ้ยไม่เอาไม่เอาอย่าขังกูไม่เอาอ้อไม่เอาไม่เอาอย่าขัง
เฮ้ย <laughs>
กูเข็ดแล้วไม่เอาแล้ว ทุกคนรีบหนีไปมันจะมาแล้ว
ไม่รู้ตัวมันยาวเท่าไหนป๊าป๊าไปสะส่งเร็วป๊าป๊าต้องไปดู
ตอนนี้แหละ
หนูว่าที่มันหายไปหนูว่าหมาจะโดนขังอยู่ก็ได้
ตอนนี้
<laughs> ที่เราไม่ค่อยเจอใคร
ไปตอนนี้แหละรู้เรื่อง เอาให้หมดเลยมันไส้เอาให้ใหญ่กว่าตอนแรกเลย
จำไม่ได้แล้วว่าตอนแรกตัวเท่าไหน
เราต้องไปเล่นนอกวงเลยไม่เจอเพื่อน
เอ้า
เล่นนอกเล่นข้างนอก งูกินหาง
กินกลางตลอดตัว
เนี่ย เนี่ยไหนอะวงอะ
อ๋อพอยิ่งไปไม่ค่อยมีอันนี้เลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เกือบเกือบ
ตัวใหญ่เหมือนกันนะสีแดง
ปรากฏว่าที่เราวนๆอยู่เนี่ยแม่งมีคนล้อมเราอยู่ทีนึง
<laughs> จบ <laughs> โอ้ยแต่หนูก็มีประสบการณ์โดนโอ้ยโอ้ยตัวเล็กตัวเล็กป๊าป๊าระวัง
โอ้ยเหี้ย
โอ้ย
เนี่ยมันวิ่งเร็วไง
โอ้ป๊าป๊า ป๊าป๊าโดนตัวเล็กฆ่าตาย
มันวิ่งเร็ว มันวิ่งเร็วอ่ะ
ป๊าป๊าเอางี้ เราต้องเปลี่ยนแผนป๊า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 ตัวเล็กป๊าป๊าไปหาตัวใหญ่เลยเร็ว
วิ่งเร็วมาก
<laughs> ป๊าป๊าตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> ป๊าป๊าต้องเอาตัวใหญ่ เฮ้ยแต่ตอนนี้ตัวโตไวนะ
เนี่ยไอเดียมันหนีไว้
โอ้โหโคตรวาวโคตรยาวไวเลย
ตอนนี้เรายาว โคตรวาวโคตรวาว
<laughs> จัดการมันจัดการมันโอ้ยป๊าป๊าอีกนิด ตามตามป๊าป๊าตามป๊าป๊า ตื้อตื้อตื้อ
อ่า
เอ้ยเฮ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 ้ยเอ้าไอตัวนี้
ได้แล้ว โอ้
เอ้
ยแม่งแยกแยก
ย หุย ป๊าป๊าด้านบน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 ตัวสีแดง
ทุกคนเห็นไหมครับทุกคนเห็นไหมครับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เห็นไหมครับทุกคนเมื่อกี้เราข้ามไปแล้วครับ
อีทำไมมันดูเหมือนน่ากลัวจังเลยอะเหมือนตัวมันยาวแล้วมันเป็นป่องๆอะ
อ้าวเขาชอบไม่ใช่หรอ ไดเลือกตัวเร็วมากเลยครับบอกเลย
มันอยู่ เฮ้ย เฮ้ยที่หนึ่งอยู่ใกล้ๆแล้ว
เนี่ยยาว
เราต้องไปล้อมตัวเล็กบ้างแล้วแหละกินให้ตัวยาวๆเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยป๊าป๊าตัวใหญ่
เฮ้ยเหี้ยแม่งจะมาล้อกูทีนึง
เฮ้ย ตัวใหญ่
นั่นแน่ แม่งจะมาล้อกูที
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย รอดตายอย่างปาฏิหาริย์
มันจะมาล้ออะไรอีกทีนึง
มันเห็นว่าแบบเรากำลังเล่นกับตัวนู้นอยู่ไง เฮ้ยตัวสีเขียวชวนพี่เร็ว ป๊าป๊าอย่าให้ตัวเล็กเอ้ย อือหือตายแน่ๆ
กูทำกับตัวนั้นบ้าง
<laughs> คนรังแกเลยป๊าป๊าระวังมันชนหัวเอ้า
ดูครับทุกคน ตัวนี้มึงต่อไปเฮ้ยเฮียเฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยป๊าป๊า เขาซนจังเลยอ่ะ
ก็ล้อมฉันหรอก
<laughs> จัดการเลย
นี่เราอยู่ในลำตัวใครอยู่วะ
เฮ้ยป๊าป๊า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนนะ
อย่าบอกนะ
มันเอาใครอยู่วะ นี่อันนี้ก็แล้วกูเรามีภาพจำอยู่
อี อย่าบอกแต่ว่าโดนล็อกหมดแล้ว อุ้ย
อ้าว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 
โอโอ
อ้าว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 
โอโอ
อ๋อออกแล้วเว้ย
ไม่
อื
โหไอตัวใหญ่ๆ
ม ดูสิชื่อปะปาขึ้นมาอย่าง number one
<laughs> ยังเลย
ทุกคนดูนะครับวิธีการเรามี
เรามีอุ้ยป๊าป๊าตัวใหญ่ตัวใหญ่
ประสบการณ์แล้วนะ
เฮ้ย ตัวใหญ่ โอ้โห เฮ้ยป๊าป๊าระวังนะเหมือนมันกำลังจะล้อมใครอยู่ใช่ไหมป๊าป๊าลองไปดูดิ นั่นไงมันล้อมใครสักคนอยู่ ป๊าป๊าไปดูเพื่อนๆหน่อยเร็ว <laughs> ป๊าป๊าไม่คิดจะไปดูเพื่อนหน่อยเหรอ <laughs> ป๊าป๊าอาจจะเดินเต็นเข้าไปแล้วถูกล้อมไปแล้วก็ได้ เอ้าตัวเล็กตาย ไม่ชอบสีแบบนั้นเลยอ่ะ เอ้าเอ้ามันโดนตัวอะไรตายอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย ทำไมเรายังไม่มีชื่อเราเลยอ่ะ โอ้ยเศร้าจังเลย
คนเล่นเยอะ
ไม่หลับไม่นอนกันเหรอ เฮ้ยหนูเพิ่งรู้ว่ามันมีแผนที่ด้วย
แม่ แผนที่อะไร
ที่มันเป็นกลมๆทางขวามือป๊าป๊าอย่ามัวดูเลยตอนนี้เฮ้ยป๊าป๊าตัวเล็ก ป๊าป๊าไอตัวแดงไอตัวแดงจะเอาป๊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 า ป๊าป๊าอย่าป๊าป๊า
อุ้ย แม่เกี้ยวกาดเกี้ยวกาดเดี๋ยวมันก็โดนล้อมหรอก
<laughs>
ไปแล้วไม่ยุ่งแล้ว ตัวเล็กมันเร็วอะไม่อยากยุ่ง เฮ้ยเราล้อมกัน
อืม เอ้ย อ้า
อ่ะ เฮ้ยเราจะล้อมนะ
หนูว่า หนูว่าป๊าป๊าล้มไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
อืมอืมเอ้ยเฮ้ยได้ไหมอะ อ๋อเฮ้ย
จะล้อมอันนี้จะ
หนูว่า หนูว่าต้องเอาตัวยาวกว่านี้
เอายาวอันนี้ได้ตามกัน
อืม
รอบนี้แหละมาแน่
เฮ้ย ตอนนี้เราอยู่ถึง9 นาทีแล้วป๊าป๊า
ไว้ตอนนี้เรากินไป เรากินไปหลายตัวใช่ไหม
<laughs> ใช่
เออมาเราเนี่ยเก่งเกินทุกคนดูไว้นะครับเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> เอ้ยตอนนี้อยู่9 นาที สถิติใหม่ โอ้โห โอ้ยขนลุกเลย
โอ้โห
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยหนูว่ามันเอาป๊าป๊าแน่เลยตัวฟ้าเล็ก
เอาพี่ละเนาะพี่ตัวยาวนะ
<laughs> นี่ถ้าหนูโดนตัว
ตัวเล็กมาแล้ว
ป๊าป๊ามันดูเหมือนเรืองแสงเลยเนาะ
แน่นอนมันแสงเอ้านี่ยาวไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
กูจะล้อกูไม่ได้เลยตัวเล็กอยู่
เฮ้ย <laughs>
น่าจะล้อแล้วอ่ะ ตัวมันเล็กเลยมันจะล้อพี่ไปเนาะ
เอ้า
อ้าว
อ้าว
อ้าวตายแล้วกินไปหลายตัวมากเลยนะฮะ
ชื่อ
กี่ตัวเนี่ยจำได้ไหม
โอมหนูไม่ได้นับไงหนูไม่คิดว่าจะกินได้ไง <laughs> เอ้ยเฮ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 ้ย
ไม่เอาแม่มันเราตามก่อนละ
อ๋อ
ใจเย็นลูกเดี๋ยวเราไปเอามาทีเดียว
บ้า
นี่นะตรงนี้เยอะอยู่ อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กอ๋อยังรอดอีกเหรอ
เฮ้ยตัวเล็กกูก็เอาเว้ย
อ๋อ <laughs>
เล่นได้ถ้ามึง
อุ้ยอุ้ยป๊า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 เห็นอะไรตรงนั้นไหมตะกี้ เออ
ตัวเล็กกูไม่เอามึงก็ได้
<laughs>
กูไม่เอามึงแล้ว เอา
เอาใครใคร <laughs> เอาป๊าป๊าไม่กินให้หมดเรา
เอาละเสี่ยวเมื่อกี้มันมาจะล้อมแล้ว
อ๋อไอตัวใหญ่ด้านบนใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยตัวเล็กสีแดง
อืม
หนูรอดูชื่อหนูขึ้นเลยเนี่ย
พี่หนูอะไรล่ะ
<laughs> ชื่อป๊าป๊าก็เหมือนชื่อหนูไง
อ๋ออ๋อ อืม
โอ้โห ตอนนี้เป็นเวลา11 นาที ที่แบบเรายังรอดอยู่ในเกม <laughs> เราคงไม่ตายเพราะตัวเล็กหรอก โอ้ยแต่หนูไม่เคยมาถึงตัวแบบนี้เลย
เฮ้ยแต่มันรู้สึกว่าเหมือนมัน
มันดูช้าๆหรือเปล่า
เริ่ม มันเริ่มเยอะแล้ว เนี่ยมันเริ่มเยอะแล้ว
เฮ้ยอีน่าเกลียดอะ โหโห
ยังยังกูยัง กูยัง
เฮ้ยป๊าป๊าไอตัวเล็กเฮ้ย
เฮ้ยเราพูดเดียวกัน
เฮ้ยไอตัวเล็ก เฮ้ยป๊าป๊าล้อมมันเลยเฮ้ยแต่ดูท่าทางมันจะจัดการ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ให้สองตัวนี้ล้อม
เฮ้ยตะกี้เน็ตหนูค้างเนี่ย
ล้อมแม่งเลยสองตัวน่ะ
เฮ้ยป๊าป๊าระวังนะ ไม่
มันต้องมีตัวที่โดนเราล้อมบ้างแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ชี้
อุ้ย
ตัวยาวไปแล้วไม่
อะไรอะตัวยาวก็ตัวอุ้ย
แม่งเอ้ย
เกือบเกือบเกือบ
หนีก่อนมึงก่อน
เฮ้ยตอนนี้เขากดหนูว่ากด spacebar ก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย
เออเด็ก
เฮ้ย
เปิดไม่ได้
เฮ้ยตรงนี้มันดูเยอะๆนะหนูว่า
เออก็กินก่อน
เราไม่ค่อยยุ่งกับใครอ้า ระวัง
ขอกินให้หมดก่อนไอ้นั่นมันม้วนใหญ่เลย
อืมอืม
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยอื้อหือมึงมากมึงทำกูตายเลยเนี่ย
โอ้ป๊าป๊า โอ้ย
โอ้ โอ้
number one
โอ้มันทำลายเลยเนี่ย โอ้ โดนหมดเลยอันนั้น เล่นไม่ เล่นแล้ว
number one โอ้ยหนูไม่เคยเล่นได้แบบนั้นเลยหนูรู้สึกแบบโอ้ยป๊าป๊าตัวแทนหนูจริง
ต่อไหม
ๆหนูขอเปลี่ยนชื่อได้ไหมขอมีชื่อหนูเป็นส่วนร่วมด้วย
เป็น เปลี่ยนยังไงก็ไม่